ก็โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับผม Yong นะครับ วันนี้ผมมา พาเพื่อนๆเปิดตำนาน เกม มายคราฟ นะครับ ก็ผมมาถึงเลย อันดับแรกก็คือผมจะไปฟาร์มต้นไม้ให้ได้เยอะๆก็ระหว่างที่ผมฟาร์ม ต้นไม้เนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึง ผมจะตัด ไปในตอนที่ผมสร้างบ้านเสร็จให้เลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลาของท่านผู้ชม ก็โอเคครับ หลังจากที่ผมได้สร้าง ใช้เวลามาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็เลย สร้างบ้านเสร็จนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านของผม ก็ช่วงแรกๆผมจะสร้างบ้าน ประมาณนี้ก่อนนะครับ รอ ผมใช้เวลาไปสักพัก ฟาร์มให้ได้เยอะๆก่อนค่อยไปสร้างบ้าน แบบสวยๆนะครับ ก็นี่จะเป็นเตียงนอนของผม ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่ก็เลยยังนอนไม่ได้ แล้วก็นี่ ผมได้ไปใช้เวลามา ไปฟาร์มมา แล้วก็ วันนี้ผมว่าผมจะพาเพื่อนๆไปหาเมล็ดข้าว แล้วก็ผมจะมาปลูกข้าวเพิ่มนะครับ ก็ไปกันเลย ก็ นี่นะครับเพื่อนๆ ทำการ ขุดหญ้าไปเรื่อยๆ หญ้าหรือข้าวก็ไม่รู้นะครับ ทำไมมันได้เมล็ดข้าวผมยังไม่เข้าใจ แล้วก็นี่นะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มาทำการแอบปลูกไว้2ต้น วันนี้ผมจะขยายฟาร์มผมให้ใหญ่ๆนะครับ เพื่อเราจะได้มีข้าวกิน เอาไปล่อวัวได้นะครับเพื่อนๆ นี่ผมได้เพิ่มมาอีกแล้ว ผมได้เมล็ดข้าวเพิ่มมาอีกแล้วเพื่อนๆ โอเคนะวันนี้ก็เอา ตอนนี้ผมก็เอาประมาณนี้ก่อนนะ ผมจะไปปลูกเพิ่ม แต่ผมก็ยังงง มันจะโตได้ยังไงนะเพื่อนๆ เพราะที่ผมปลูกนี่มันคือน้ำทะเล แต่มันก็เป็นแค่เกมนะครับ ก็ น่าจะโตได้อยู่นะครับ ขนมา5ก้อน โอเคนะครับ ก็มาวางเพิ่มเลย จากนั้นก็ใช้ จอบพรวนดิน โอเค จากนั้นผมจะวางเมล็ด ข้าว โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ผมจะไปฟาร์ม ผมจะไปฆ่าไก่ จะเอาเนื้อมาปิ้ง เอ้า เนี่ย ว้าว เพื่อนผมได้ขนไก่มาด้วย ขนไก่สามารถเอาไปคาบธนูได้นะครับ ก็ถ้า เก็บได้ก็เก็บให้เยอะๆนะครับ มานี่นะเจ้าวัว ฉันขอเนื้อกับหนังหน่อย โอเค ว้าวทุกคน พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ตอนนี้ monster พวกผีมันจะเริ่มเยอะนะครับ ผมขอเข้าบ้านก่อนแล้วกัน จากนั้นผมจะมาทำการ ปิ้งเนื้อ โอเค ผมขอปิ้งเนื้อไก่ก่อนก็แล้วกัน ว้าว มืดแล้วตอนนี้ ตอนกลางคืนต้องระวังตัวด้วยนะครับ เพราะว่า ผี monster พวกนี้มันเยอะมากเลยนะครับ ก็เข้าบ้านก่อนแล้วกัน ผมขอนอนก่อนนะ ฝันดีนะทุกคน ว้าว ไก่สุกแล้ว เปิดมาดูต้นข้าวเรากันหน่อย ว้าวทุกคน ข้าวสองต้นแรกก็เริ่มโตแล้วนะครับ ที่ผมปลูกไว้ เมื่อหลายวันก่อน แต่ที่ผมปลูกไว้เมื่อวันก็ยังไม่โตเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาขุด น้ำให้มันไหลรอบด้านเขาจะได้โตไวนะครับ โอเค แย่แล้วเพื่อนๆ ผมเผลอไป ทำเมล็ดข้าวตก แตก โอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ part นี้ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าก็แล้วกันนะครับ ก็ผม Yong ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับผม Yong นะครับ วันนี้ผมมา พาเพื่อนๆเปิดตำนาน เกม มายคราฟ นะครับ ก็ผมมาถึงเลย อันดับแรกก็คือผมจะไปฟาร์มต้นไม้ให้ได้เยอะๆแล้วก็สร้างบ้านนะครับ ก็ระหว่างที่ผมฟาร์ม ต้นไม้เนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึง ผมจะตัด ไปในตอนที่ผมสร้างบ้านเสร็จให้เลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลาของท่านผู้ชม